ย
ครับเพชรเมืองศรี ทีเด็ดเก้าเก้าครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เกือบเดือนหนึ่งครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
ทีเด็ดเก้าเก้า
ก็ที่เดิมเลยมีใครเป็นผู้ซ้อมบ้างตอนนี้
ก็มีพี่ซุปเปอร์บอลมีแสงเทียนจูตัวใหญ่ในค่าย
เราพวกน้องพี่ๆน้องๆตัวใหญ่ช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
ปีนี้ยี่สิบสองครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ไปปล่อยหกสิบหกครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
นะ
มวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอเพชรงามเคยต่อยกับเพชรงามยัง
ครับ เคยต่อยครั้งหนึ่งครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกครับ
เขาเคยชนะเราก็มาด้วยนานยังประมาณ
มันสองปีได้จะสองปีแล้ว
โอ้ยแต่วันนั้นกับวันนี้คงไม่เหมือนกันแล้วเนาะวันนี้เลยกลับมาเจอกันใหม่
<laughs> ครับ
คิดว่านี้ย้ำชัยนะได้ไหม
ก็น่าย้ำแค้นได้ครับ
มั่นใจเลยนะ
มั่นใจครับ
ตอนนั้นต่อยกันเวทร้อยเท่าไหร่
ต่อยร้อยสามห้าครับ
ร้อยสามห้าวันนี้ต่อยร้อย
ร้อยสามหก
สามหกถ้าเกิดเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็น่าจะถ้าเกินก็นิดๆครับ
อืมถ้าไม่ก็จะพอดี
ครับ
ก็ไม่มีปัญหาถ้าเกินก็มาวิ่งอะนะ
ไม่ ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยเต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาย้ำชัยนะเลย
ก็พร้อมครับ
อ่าและล่าสุดเราต่อยใครไป
ต่อยบูคองครับ
ที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นเป็นไง
แพ้คะแนน
พลาดแพ้คะแนนไปเนาะวันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับ ร้อยสามสามครับ
ร้อยสามสามวันนี้ร้อยเรือต่อยมาร้อยสามหกเลย
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็มันสามโลกว่าสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราหลักร้อยบวก
ก็
เป็นร้อยบวก
ร้อยบวก
เออคนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็วันนี้ฝากเชียร์ด้วยครับสู้เต็มที่ครับ
พร้อมมาแจ้งเกิดและย้ำชัยนะด้วยอ่ะขอให้โชคดีนะครับ
ครับ ครับครับ
โอเค